นับเป็นเรื่องที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับวงการเกมพอสมควรครับ กับการปรากฏตัวของ Easter Egg ตัวใหม่จากเกม Homefront The Revolution ที่วางจำหน่ายตั้งแต่กลางปี สองพันสิบหก โดยหลังจากที่เก็บงำความลับไว้ได้นานเฉียดครบ ห้า ปีเต็ม และดูท่าทีจะไม่มีใครบนโลกนี้ค้นพบ งานนี้ก็ต้องเป็นคนสร้างเกมเองแหละครับ ที่ยอมออกมาเฉลยด้วยตัวเอง และความลับที่ว่านี้ก็คือเกม Time Splitter ภาค สอง แบบฉบับเต็ม บนความละเอียด โฟร์ เค ที่ผู้เล่นสามารถเข้าไปเล่นได้ผ่านเกม Homefront The Revolution ครับ ซึ่งความลับนี้ได้รับการเปิดเผย หลังจากที่มีผู้ใช้งาน Twitter รายหนึ่ง ได้ตั้งโพสต์สนุกๆ ถึงนักพัฒนาเกมว่า ช่วยบอกทีเถอะว่า Easter Eggs ที่ดีที่สุดที่พวกคุณเคยซ่อนไว้ในเกมเนี่ย มันคืออะไร จากนั้นไม่นานครับ คุณแมตต์ฟิลิปส์ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมสร้างเกม Homefront The Revolution ก็ได้ออกมาตอบโพสต์ว่าก็ต้องเป็นเกม Time Splitter สอง ฉบับเต็ม ที่ถูกซ่อนไว้ในตู้เกมอาร์เคดของ Homefront นี่แหละ และทันใดนั้นครับ ทั้งเกมเมอร์เอ่ยนัก mod เอ่ยก็ออกมาหาวิธีเข้าถึงไอเกมที่ว่านี้กันยกใหญ่ ซึ่งที่หลายๆคนตื่นเต้นกับเรื่องนี้กัน ก็เพราะ Easter Eggs ตัวนี้มันเคยถูกค้นพบไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วครับ แต่ที่ทุกคนเข้าใจเหมือนกันก็คือ มันเล่นได้แค่ สอง ด่านแรกเท่านั้น แต่การที่คนสร้างเกมออกมาคอนเฟิร์มแบบนี้ แสดงว่าวิธีที่จะเข้าไปเล่นเกมเต็มๆ มันก็น่าจะมีอยู่ จนหลังจากนั้นให้หลัง สาม วันครับ บัญชี Twitter Lance McDonald ก็ได้ค้นพบและเผยโค้ดปลดล็อกเกมฉบับเต็มให้ทุกคนไปใช้งาน ยืนยันว่าเรื่องเกมลับนี้เป็นเรื่องจริง ซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ย ผู้เล่นจะต้องเข้าไปในคุกของพื้นที่ Restricted Zone ขึ้นไปบนชั้น สอง ครับ เราจะเจอกับตู้เกมตั้งอยู่ ซึ่งทั่วๆไป ผู้เล่นจะสามารถเข้าเล่นเกม Time Splitter สอง ผ่านตู้นี้ได้ทันทีจำนวน สอง ด่าน และเราก็จะสามารถกลับมาเล่นซ้ำอีกครั้งตามต้องการ ผ่านทาง Extra Menu มาถึงตรงนี้เลยครับ ให้เราทำการกดโค้ดความยาว แปด เมตร ลงในหน้าจอเมนู Time Splitter สอง เต็มเกม ความยาว สิบ ชั่วโมง ก็จะปลดล็อกให้เล่นกันไปเลยฟรีๆ แต่ความยากอย่างเดียวในการปลดล็อกตามเงื่อนไขนี้ ก็คือการที่เราต้องไปตามหาตู้เกมก่อนนี่แหละ ซึ่งกว่าที่เราจะพาตัวละครฝ่าเข้าไปในโซน Restricted Zone ได้ ก็ต้องเล่นเกมไปแล้วประมาณ เจ็ด ชั่วโมง และก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเกม Homefront The Revolution เนี่ย มันเป็นเกมที่สนุกขนาดไหน หรือว่าการยอมซื้อ Time Splitter มาเล่นเองมันจะง่ายกว่าวะ ซึ่งเรื่องของนักสร้างเกมใจป้ำที่แอบซุกซ่อนเกมเล็กเกมน้อยหรือเกมใหญ่ๆ เพื่อเป็นรางวัลให้กับผู้เล่นตาดีแบบนี้เนี่ย มีอยู่ให้เห็นกันบ่อยๆครับ และที่คลับคล้ายกันกับเกมนี้ก็คือ ยินดีต้อนรับสู่ นรก ที่กลับมาสานต่อความมันอีกครั้ง ต่อเนื่องจากปี สองพันสิบหก กับ Doom Eternal ที่ยังสามารถคงกลิ่นอายของเกมแอคชั่น shooting ต้นฉบับไว้ได้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะทั้ง gameplay ที่รวดเร็ว การยิงสุดดุดัน และการกำจัดศัตรูฉบับโหด ที่จะทำให้ผู้เล่นเพลิดเพลินมือ ในการกดกระหน่ำยิงพวกกลายพันธุ์ที่ด่าหน้ากันเข้ามาหลายแบบ แต่ถ้า gameplay แบบนี้มันยังทำให้คนเล่นคิดถึงบรรยากาศเก่าๆได้ไม่พอ คนสร้างเกมก็ใจดี ยัดเกม Doom ฉบับคลาสสิกมาให้เล่นกันแบบจุใจถึงสองภาคหลัก แต่ถ้าจะได้มาโดยไม่ใช้ฝีมือเลย มันก็คงไม่สนุก ฉะนั้นเงื่อนไขในการปลดล็อกเกม Doom คลาสสิกภาคหนึ่งก็คือการไล่ล่าตามเก็บแผ่น floppy disk ที่ซ่อนอยู่ในฉากให้ครบ สิบสี่ แผ่น จากนั้นเดินทางมาที่ The Forest of Doom และตามหาคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่ตั้งวางอยู่ เพื่อใช้ในการเข้าเล่นเกม Doom ภาคหนึ่ง และเมื่อเหลือบไปข้างๆ ในช่องสี่เหลี่ยม question mark ให้เรากดเข้าไป แล้วกรอกโค้ดตามที่เห็นอยู่นี้ เกม Doom ภาคสองก็จะปลดล็อก ให้เราได้เมามันกันแบบต่อเนื่อง เรียกได้ว่าซื้อครั้งเดียวได้เล่น สาม เกมเลย คุ้มไหมล่ะ และพอพูดถึง Doom ก็ชวนให้คิดถึงเกม Powerslave ที่ละม้ายคล้ายกัน ที่ออกวางจำหน่ายตามหลัง Doom ภาคสองเป็นเวลาเพียง สอง ปี แต่คราวนี้ขอพลิกจากฉากนรก พาผู้เล่นไปตะลุยไกลถึงแดนอียิปต์โบราณ แต่ในระหว่างที่เรากำลังสนุกสนานกับการควงปืนถล่มสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวเกมกำลังซุกซ่อนสุดยอดความลับ ที่น้อยคนมากจะสามารถค้นพบ ซึ่งนั่นก็คือบรรดารูปปั้นทั้ง ยี่สิบสาม ตัวที่ถูกแปะด้วยใบหน้าของทีมสร้างเกมเอาไว้ โดยหลังจากที่ผู้เล่นสามารถไล่ล่าตามเก็บจนครบคอลเลกชัน รางวัลจากความพยายามครั้งนี้ก็คือการปลดล็อกเกม Death Tank เกมควบคุมรถถังยิงต่อสู้กัน ที่มาพร้อมระบบ multiplayer ให้ผู้เล่นหลายคนห้ำหั่นกันในฉาก แต่มันก็มาพร้อมกับข้อแม้อย่างหนึ่ง นั่นก็คือเกม Death Tank จะมีให้เล่นแค่บนแพลตฟอร์มของ Sega Saturn เท่านั้น ซึ่งมันก็หมายความว่าการตามเก็บรูปปั้นครบ ยี่สิบสาม ตัว ในตัวเกมเวอร์ชัน DOS หรือ พี เอส หนึ่ง เกม Death Tank ก็จะไม่ปลดล็อกให้เล่นอยู่ดี ทำให้มันเป็นเกมลับที่นอกจากเงื่อนไขปลดล็อกจะโคตรโหด มันยังจะ Exclusive อีกต่างหาก แต่หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยในการปลดล็อกมาแล้วถึง สาม เกมติด จึงขอพาแวะมาพักผ่อนด้วยกันในเกม Shenmue เกมแอคชั่นผจญภัยโลกเปิดจาก Sega ที่บอกเล่าเรื่องราวถึงตัวละครเรียวที่ใช้ศิลปะการต่อสู้ในการปราบวายร้าย เพื่อตามล้างแค้นให้กับการเสียชีวิตของผู้เป็นพ่อ ซึ่งถ้าเราเอาแต่หมกมุ่นกับเนื้อเรื่องในเกมมากเกินไป จนละเลยการสำรวจเมือง ก็อาจจะทำให้พลาดขุมทรัพย์เกมอาร์เคดเล่นฟรีที่ตั้งตระหง่านอยู่ในร้านข้างทาง ที่ต้องบอกว่าคนสร้างก็ยัดมาให้เล่นกันแบบจุใจ ตั้งแต่เกมต่อยมวย ปาลูกดอก แต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็นี่ครับ Hang On เกมบิดมอเตอร์ไซค์ในสนามแข่ง Space Harrier ที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นนักสู้ ล่องลอยประจันหน้ากับศัตรูในฉาก หรือ OutRun เกมขับรถซิ่ง พร้อมสาวหัวทอง ซึ่งเกมเหล่านี้หลายคนรู้จักกันดีครับ เพราะมันเป็นเกมอาร์เคดระดับตำนานที่มีอยู่จริง และได้รับความนิยมตั้งแต่ช่วงปี แปดสิบ ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นมุมเล็กๆ ที่คนเล่นเกม Shenmue ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
One game, one hundred yen.
หรือถัดมาอีกเกมที่เป็นสไตล์และแนวทางคล้ายกันก็ตึงนี่ครับ The Warriors ที่ทาง Rockstar แกได้นำหนังเก่าในชื่อเดียวกันจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มาปัดฝุ่นใหม่กลายเป็นเกมแอคชั่นต่อยตีประจำปี สองพันห้า ที่จะให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งประจำแถบคูนี่ไอแลนด์แห่งเมืองนิวยอร์กซิตี้ด้วยการบอกเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนในภาพยนตร์ผ่านภารกิจทั้งหมด สิบแปด ภารกิจ และภารกิจพิเศษอีก หก ภารกิจ ที่บอกถึงที่มาที่ไปของกลุ่ม The Warriors ว่าสมาชิกแต่ละคนมาจากไหน และรวมตัวกันได้ยังไง ซึ่งสำหรับการปลดล็อกเกมลับ ผู้เล่นจะต้องลุย หก ภารกิจพิเศษนี้ให้ครบ และเดินทางไปที่ตู้เกมที่ตั้งอยู่ในจุด Hangout เพื่อเมามันกับ Armies of the Night ที่จะเปลี่ยนเกมต่อสู้สามมิติของ The Warriors กลายเป็นเกมแนว Side Scrolling แบบ Old School ที่ได้ขนสูตรสำเร็จของเกม Side Scrolling ยุคเก่ามาใช้ได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะทั้งพล็อตเรื่องที่มีผู้หญิงโดนลักพาตัว การเก็บของกินที่พื้น เก็บอาวุธจากศัตรู และที่ขาดไม่ได้คือกล่องลังข้างทางที่สร้างขึ้นมาให้เรากระทืบเล่น พร้อมความยาวของเกมที่มีให้เล่นเต็มอิ่มถึงหนึ่งชั่วโมงเต็ม แถมยังเพิ่ม feel เกมตู้ขึ้นไปอีก ด้วยระบบหยอดเหรียญและการจับเวลา เหมือนว่าทาง Rockstar แกจะมาเอาดีด้านเกม side scrolling ก็น่าจะ work เหมือนกัน และเพื่อความสบายตาทำให้เล่นเกมใหญ่และเกมลับได้นานต่อเนื่อง วิดีโอตัวนี้จึงได้รับการสนับสนุนโดย OPHTUS แว่นกรองแสงสีฟ้าเพื่อเกมเมอร์รักสุขภาพ ที่ต้องการถนอมสายตาตอนเล่นเกม หรือนั่งทำงานนานๆ อย่างตัวที่ผมใช้งานมาราวๆสิบเดือนก็คือรุ่น Zero ข้อดีข้อแรกคือน้ำหนักเบา ข้อสองคือถึกอึดทนทาน เหงาๆก็เอาไปโยนเล่นได้ แต่ไม่ทำน่าจะดีกว่า ช่วยให้สบายตาแสบตาน้อยลง เมื่อต้องรับมือกับจอมือถือของแม่ที่แสนสว่าง อาจจะกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนว่าดีกว่าจ้องตาเปล่า สำหรับคนที่สนใจแว่นกรองแสง OPHTUS มีโค้ดส่วนลดข้างล่างครับ และยังเอาใจคนชอบเล่นเกมเก่ากันอยู่ แต่คราวนี้ขอข้ามฝั่งมาใน Hitman ส องพันสิบหก เกมนักฆ่าหัวโล้นจาก Square Enix ที่คราวนี้ได้รับมอบหมายให้มาปฏิบัติหน้าที่ไกลถึงประเทศญี่ปุ่น กับภารกิจ Cetus Inverse เพื่อจัดการกับเป้าหมาย Eris Soders และยูกิ ยามาสกิ โดยความสนุกอย่างหนึ่งในเกมนี้ก็คือการเปิดอิสระให้ผู้เล่นสามารถสรรหาวิธีสุดจะคิดได้ในการกำจัดเป้าหมาย เช่นเดียวกันกับความลับและเกมพิเศษที่ถูกซ่อนไว้ในด่านนี้ที่มีขั้นตอนวิธีการปลดล็อกที่ไม่ยุ่งยาก เพียงนำระเบิดเป็ดน้อยสีแดงไปโยนไว้ข้างๆ กรวยถุงลมบอกทิศทางที่ติดอยู่กับที่จอดเฮลิคอปเตอร์ จากนั้นให้ทำการปลอมตัวเป็นศัลยแพทย์ และเดินดิ่งกลับมาที่ห้องควบคุม ในหน้าจอฝั่งขวาสุดก็จะปรากฏเกม Minesweeper เกมหลบระเบิดในตำนานแห่ง Windows เอ็กซ์ พี แต่อันนี้เป็นแบบย่อส่วนตารางเล็กกว่า จนเมื่อเราสามารถเอาชนะเกมสำเร็จครับ ก็จะปรากฏเพลง Ave Maria ธีมเพลงประกอบเกมชุด Hitman ฉบับ แปด บิตขึ้นมา ลองไปฟังกันดูครับ แต่เพลงยังเล่นไม่ทันจบ ก็มีลูกระเบิดเป็ดยางร่วงมาจากไหนไม่รู้ ถล่มห้องที่อยู่เบื้องหน้า และน่าเป็นการจบเกม Minesweeper ที่น่าประทับใจจริงๆ ยังคงอยู่กันกับเกมน่ารักน่ารัก เอาใจเกมเมอร์หัวใจยุค แปดสิบ ที่ถูกซ่อนอยู่ในเกมที่กินสเปคเครื่องมหาโหดแห่งปี สองพันสิบเอ็ด อย่าง Crysis สอง เกมแอคชั่นเดินยิง เอฟ พี เอส ที่เราจะได้สวมชุดนาโนมหาประลัย ออกไปบู๊กับเหล่าเอเลี่ยนที่รุกรานเข้ามาในโลกบนกราฟิกสุดอลังการ ที่หลายๆคนให้การยอมรับและชื่นชมเป็นเสียงเดียวกัน ว่าขุมพลังของ Engine Crytek เนี่ยมันเทพเกินบรรยาย แต่ภายใต้ฉากนิวยอร์กซิตี้ถล่มสะพานกระจุย และฉาก Easter Egg ในลิฟต์ที่ยังติดตาผมไม่หายจนถึงทุกวันนี้ เกมก็ยังแอบยัดเกมลับน่ารักน่ารักไว้ในหน้าเครดิตให้เราได้เพลิดเพลินกัน แต่ก็ไม่ต้องรอจนถึงตอนเล่นเกมจบนะครับ เพราะเราสามารถเข้าไปเล่นได้ทันที ผ่านเมนู Extra ในหัวข้อเครดิต จากนั้นให้ทำการกดปุ่มทิศทางขึ้นจำนวน ห้า ครั้ง ยานรูปทรงสามเหลี่ยมสีขาว พร้อมหลอดพลังชีวิตและแต้มคะแนนก็จะปรากฏขึ้นมาในจอ พร้อมเป้าหมายให้เราควบคุมยาน เพื่อกำจัดยานสีแดงของฝั่งศัตรูให้ราบคาบ ท่ามกลางตัวหนังสือรายชื่อจากเหล่าทีมสร้างเกมที่เลื่อนอยู่ข้างๆ ฉีกทุกกฎความน่าเบื่อของเครดิต และเป็นการแก้ปัญหาคนเล่นชอบกดข้ามเครดิตได้อยู่หมัดจริงๆ ยังอยู่กันกับเกมลับน่ารัก แต่ข้ามฝั่งมาที่สนามบาสเลือดเดือดใน เอ็น บี เอ Jams Extreme ที่เราจะได้สวมบทบาทพานักบาสในดวงใจ โชว์ท่วงท่าสวยๆ และงัดทุกสารพัดวิธี ทั้งผลัก ดัน ดึงในการแข่งขันตะลุยทัวร์นาเมนต์เพื่อคว้าชัยชนะ บนระบบเกมที่รองรับผู้เล่นสูงสุดถึง สี่ คน แต่ถ้าเพื่อนคนหนึ่งเกิดเบื่อ อยากเลิกเล่นระหว่างทาง อย่าเพิ่งรีบไปหาซื้อเกมอื่นครับ ถ้ายังไม่รู้จักกับเกมลับที่ถูกซ่อนไว้ในหน้าเลือกตัวละคร โดยผู้เล่นทั้ง สี่ คนจะต้องกดปุ่มทิศทางขึ้นบนจอยในมือพร้อมกัน และจากนั้นให้กดไปที่ปุ่ม Extreme ซึ่งถ้าเล่นบนเครื่องเกม Sega Saturn มันจะไปตรงกับปุ่มกดด้านบนฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าทำถูกต้องเกม Hesteroid ซึ่งล้อเลียนชื่อและระบบการเล่นมาจากเกม Asteroid ก็จะปรากฏขึ้นให้ผู้เล่นทั้ง สี่ ได้สนุกกัน ซึ่งระบบเกมก็ถือว่าลอกเลียนมาจากต้นฉบับเป๊ะ โดยเราจะได้ควบคุมยานสามเหลี่ยม เพื่อยิงเศษซากอุกกาบาตที่ลอยไปลอยมาให้ได้คะแนน และหลบเลี่ยงจากการถูกชนให้ได้นานที่สุด สำหรับเกม Headroid ก็เหมือนกัน แต่อันนี้มันออกจะสยองขวัญหน่อย เพราะว่าเปลี่ยนจากยิงเศษก้อนหินมายิงเป็นหัวคนแทน แต่ถ้าใครเบื่อบรรยากาศสนามบาสและหาเกมบวมๆเล่นฆ่าเวลา อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เหมือนกัน จากคลิปก่อนก็หวังว่าจะยังไม่เบื่อกันกับ Call of Duty แต่ผมจะไม่พาผู้ชมไปบุกภารกิจโหดโคตรอลังการ แต่จะพาไปแง้มโหมดสุดฮิตที่แฟนเกมภาค Black Ops จะต้องร้องอ๋อแน่นอน กับโหมด Dead Ops Arcade ที่จะเปลี่ยนจากเกมเดินยิง เอฟ พี เอส ให้กลายเป็นมุมมองแบบ Bird Eye View ประจันหน้ากับซอมบี้ฝูงใหญ่ ด้วยปืนกระสุนไม่จำกัด พร้อมระบบเก็บสมบัติ และตัวเสริมพลังระหว่างด่าน ในฉากหลังที่ขนมาให้เล่นกันแบบจุใจ ความยาวเฉียด สอง ชั่วโมง แต่คนที่จะได้สัมผัสกับความมันระดับนี้ ก็จะต้องเป็นคนที่ตาดีและมีฝีมือในการถอดรหัสมาก ด้วยเหตุผลที่มันเป็นโหมดที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนในหน้าเมนูเกม จากในฉากที่เมสันถูกมัดติดไว้กับเก้าอี้ ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม แอล ที และ อาร์ ที สลับกันไปมารัวๆ จนกว่าเมสันจะแหกพันธนาการ และลุกขึ้นมาจากเก้าอี้สำเร็จ จากนั้นจึงค่อยเดินต่อไปจนพบกับคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าที่ตั้งอยู่ ตรงนี้แหละครับ ให้เราทำการกรอกโค้ดข้อความว่า ดี โอ เอ โหมด Dead Ops Arcade ก็จะถูกปลดล็อกให้ทุกคนได้เมามันกัน จนกลายเป็นเสน่ห์ประจำซีรีส์ Black Ops ที่โผล่มาให้เล่นอีก สอง ครั้ง ในเกมภาค Black Ops สาม และ Black Ops Cold War ที่ศัตรูหลากหลายขึ้น แผนที่เยอะ และมีระบบการเล่นใหม่ๆ จนแทบจะกลายเป็นเกมใหม่อีกหนึ่งเกม ที่แฟนๆ Call of Duty Zombie จะต้องหาโอกาสลองสัมผัสกันสักครั้งครับ ข้ามฝั่งเปลี่ยนอารมณ์กระทันหันมาที่ มิสเตอร์ Mosquito หนึ่งในเกมเกรียนแห่งยุค พี เอส สอง ที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นยุงน้อยผู้หิวโหย พร้อมภารกิจไปไล่ดูดเลือดชาวบ้านในสถานการณ์ต่างๆ แต่ดูดเลือดคนเดียวเล่นคนเดียว บางทีมันก็เปล่าเปลี่ยวหัวใจนะ อยากจะชวนเพื่อนสักคนมาเล่นข้างๆ ก็ทำไม่ได้ เพราะมันเป็นเกม Single Player วันนี้ผมขอเสนอทางออกของปัญหานี้ ด้วยเกมลับสุดยอดที่ถูกซ่อนไว้ในหน้าเมนู โดยมีขั้นตอนปลดล็อกง่ายๆ ด้วยการควงอนาล็อกขวาของจอยวนไปมาทั้งหมด สามสิบ ครั้ง ซึ่งถ้าหากทำถูกต้องนะครับ ทุกๆ สิบ ครั้งจะมีเสียงกระดิ่งดังขึ้นมา และทันใดนั่นเอง เกมปั่นจักรยานบวมๆ ชื่อ Reckless Cyclist ก็จะปรากฏขึ้นบนหน้าจอเกม แต่ก็มีข้อแม้อย่างหนึ่งว่าเกมมันไม่มีบอท ฉะนั้นต้องสะกิดเพื่อนข้างๆ มาเล่นด้วยกัน เพื่อแข่งกันดันจักรยานของฝ่ายตรงข้าม ให้หลุดจากห่วงสีขาว เอาเป็นว่าถ้าเหงาจากการเป็นยุงเมื่อไหร่ ลองมาปั่นจักรยานกับเพื่อนในเกมนี้ดูครับ กลับมาที่เกม Open World กันอีกสักครั้งใน Just Cause สี่ กับการสวมบทบาทเป็นตัวละคร Rico Rodriguez บุกตะลุยเกาะแถบอเมริกาใต้ พร้อมฉากแอคชั่นเวอร์ๆ สไตล์หนังอินเดีย บนแผนที่เกมที่กว้างใหญ่กว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร ที่ได้ซุกซ่อนความลับไว้มากมาย และรอให้ผู้เล่นมาค้นพบ และด้วยความที่ฉากในเกมมันอัดแน่นด้วยต้นไม้ เมืองของชาวบ้านในหลากหลายสภาพภูมิอากาศ การจะหาเกมลับนี้ให้เจอด้วยตัวเอง มันจึงเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกัน ผมจึงขออาสาชี้พิกัดเกมลับ โดยให้ทุกคนเดินทางมาที่ตำแหน่งในแผนที่นี้ในเกม และให้สังเกตที่ส่วนของโขดหินสีขาวที่ยื่นออกมาจากภูเขาครับ เราก็จะพบกับหม้อขนาดคนลงเข้าไปนั่งได้ พร้อมอีเตอร์ด้ามไม้ที่แปะอยู่ข้างๆ นี่ไม่ใช่มินิเกมขุดดินใส่หม้อแน่นอน แต่ว่าตัวละครของเราจะมุดตัวเองลงไปในหม้อ พร้อมเอาอีเตอร์ตะเกียกตะกายด้วยความลำบาก ดูได้ไม่ยากว่าล้อเลียนมาจากเกม Getting Over It ที่วางจำหน่ายในปี สองพันสิบเจ็ด โดยจุดประสงค์อย่างเดียวในเกมนี้ไม่น่าใช่ความสนุก แต่เป็นความท้าทายระดับแสนสาหัส เพราะนอกจากการควบคุมที่โคตรน่าหงุดหงิด การตะกายพลาดเพียงจังหวะเดียว ก็สามารถส่งตัวละครของเราไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นเกม พร้อมเสียงพากย์แบบโมโนโทนที่ฟังดูกวนประสาทแปลกๆ
If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much.
แต่สำหรับใครที่ยังหัวร้อนจากเกมนั้นไม่พอ มาลุยกันต่อใน Just Cause สี่ ที่ขนยกมาทั้งเสียงพากย์กวนๆและระบบการเล่นที่โคตรยากทุบคีย์บอร์ดคล้ายกัน เอาเป็นว่าใครที่เล่นเกมหลักแล้ว รู้สึกว่ามันง่ายเหลือเกิน ลองหาโอกาสแวะมาเยี่ยมเยือนเจ้าหม้ออันนี้กันได้ครับ และพอเป็นเกมซ้อนเกมในหลายๆเกมที่พูดมาเนี่ยจะเห็นว่ามีหลากหลายมากนะครับ อย่างบางเกมก็เหมือนนำระบบจากเกมหลักมาตัดนิดเพิ่มหน่อย จนกลายเป็นเกมใหม่ หรือบางเกมก็แหวกแนว ฉีกทุกกฎเกณฑ์ จนกลายเป็นเกมประหลาดมาเซอร์ไพรส์ผู้เล่น ซึ่งถ้าจะให้เดาจุดประสงค์ของการแอบเนียนใส่เกมทั้งเกม เข้ามาในรูปแบบของความลับแบบนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นความสนุกอย่างหนึ่งของนักพัฒนาที่ทำแก้เบื่อตอนสร้างเกมก็เป็นไปได้ แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งมันก็แสดงถึงความใส่ใจของทีมสร้างเกมที่ยอมลงทุนเงินและลงแรงมากขึ้น เพื่อให้ผู้เล่นได้สนุกกับเกมของพวกเขามากกว่าเดิม คิดดูจึงเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับ ที่เราจะเล่นเกมบางเกมจบและลบทิ้งไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าได้มีสุดยอดเกมลับที่ซุกซ่อนอยู่